สวัสดีครับวันนี้อยู่กับแชมป์สามร้อยกันในช่วงทำมาหาแดกครับ วันนี้เรากลับมากับรถคันหนึ่งครับ ที่มี story และ rare item และใครหลาย ๆ คนอยากจะครอบครองมันครับ ไปไปดูกันครับ ตอนนี้ผมอยู่กับเจ้ารถที่เป็น Supercar ที่ใครหลาย ๆ คนอยากจะครอบครองครับ แล้วก็เป็นรถรุ่นหนึ่งที่ บี เอ็ม ดับเบิลยู ผลิตออกมาเป็น Supercar ที่ทันสมัยและล้ำสมัยมาก ๆ นะครับ แต่รถคันนี้มี story เรื่องเล่าให้คุณได้พูดด้วยถ้าคุณเป็นเจ้าของมันนะฮะอ่ะตอนนี้เราอยู่กับเจ้า BMW i8 ครับ สีนี้เป็นสีพิเศษครับทำมาเพื่อเฉลิมฉลองนะครับเลสเตอร์ได้แชมป์นะครับ รถคันนี้นะฮะ สีเป็นสีฟ้า เฉพาะเท่านั้น สั่ง custom มาเพื่อทีมเลสเตอร์เลยครับ มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งครับที่เป็นข่าวครับที่ทางเจ้าของทีมนะฮะ King Power ได้เฉลิมฉลองกับความสำเร็จในการที่แข่งฟุตบอลชนะนะฮะได้เป็นแชมป์นะครับ ก็เลยสั่งผลิตเจ้า BMW i8 สีนี้ขึ้นมาเป็น Limited Edition Leicester Edition นะครับ ขึ้นมาเลยโดยเฉพาะครับ คันนี้เป็นคันหนึ่งครับที่มีโลโก้เลสเตอร์ที่คอนโซลหน้าด้วย สีฟ้าเดิมจากโรงงานครับ ตัวรถปี สองพันสิบหก ราคาออกใหม่อยู่ที่ประมาณ สิบสามล้านเก้าแสนบาท วันนี้คันนี้ราคาเราทำให้แบบพิเศษสุดๆครับ เทียบราคาในตลาดได้เลยครับ คันนี้สวยจัดวิ่ง สี่หมื่นกิโล ราคาเราเปิดเพียง สี่ล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทครับ จัดไฟแนนซ์ได้อยู่ที่สามล้านห้าใช้เงินดาวน์อยู่ล้านกว่าบาทเท่านั้น สามารถครอบครองรถที่มี story แบบนี้ คุณจะซื้อ บี เอ็ม i8 ในราคาแบบนี้ และได้ story ดีๆ แบบนี้ และวันหนึ่งเป็น Limited Edition ผมบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับ รถสีเดิมจากโรงงานสภาพสวยล้อแม็กเดิมจากโรงงาน รถคันนี้ไม่มีการตกแต่งใดๆทั้งสิ้นนะฮะ ขายความเดิมขายความสวยคิ้วยงคิ้วยางสวยครบหมดหลังคาคาร์บอน Kevlar ประตูเปิดแบบปีกนกนะฮะ ตัวโครงสร้างของรถนะครับ body เป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะฮะพวงมาลัย multifunction เลขไมล์สี่หมื่นกิโลจอ command ทุกอย่างครบ เกียร์ออโต้นะฮะ ปุ่มสตาร์ทนะฮะ เบาะปรับไฟฟ้าข้างหลังนั่งได้จริงนั่งสบายขับโคตรดี แล้วก็เป็นเครื่องยนต์แบบประหยัดนะฮะ ต้องบอกแบบนี้ว่าเป็น Supercar ก็จริงแต่เป็น Supercar รักโลกเครื่องยนต์ พันห้าร้อย ซีซี บวกเพิ่มด้วยเครื่องยนต์แบบไฮบริดนะครับ ก็ทำให้ในเรื่องของพละกำลังขับได้ดีครับ ฝาท้ายในเปิดมาสามารถใส่ของได้ปิกนิกนะฮะ สามารถไปไหนมาไหนก็ได้นะครับ รถโดยรวมของรถคันนี้นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นหลักกลศาสตร์ต่างๆ สวยมากๆ รถคันนี้ไร้ที่ติสภาพสวยเจ้าของใช้รักษา ผมบอกแบบนี้ว่าสำหรับคนที่กำลังสะสมอยู่ หารถเพื่อขับด้วยสะสมด้วยมี story ด้วย คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับ สุดท้ายนี้ครับ รถคันนี้ครับ BMW i8 Leicester Limited Edition สี่ล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทครับ ถ้าใครคิดว่ามันคุ้มค่าเลี้ยวมาที่ สามร้อย การาจเลยครับ ใช้เงินดาวน์เพียง หนึ่ง ล้านกว่าบาทเท่านั้นเอง ล้านต้นๆนะฮะ จัดไฟแนนซ์ได้สามล้านห้าอยู่ที่เครดิตของลูกค้านะครับ คันนี้เรามี warranty คุณ หนึ่ง ปี หมื่น กิโลนะครับ และเราการันตีว่ารถคันนี้ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อและผิดกฎหมายทางคนยินดีซื้อคืนติดตามจำนวนที่คุณซื้อไปแถมค่าเสียเวลาคุณแต่ดีอีก สองแสน บาทจากราคาที่คุณซื้อไปครับ เป็นไง สี่ล้านกว่าบาทขับ BMW i8 Supercar ด้วย ไม่ต้องตัดสินใจนานครับ โทรมาเลยฮะ ศูนย์ แปด ห้า สอง ห้า ศูนย์ สี่ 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 Line Official ของโชว์รูมครับ at sign สามศูนย์ underscore garagelife เมด้านหน้านะฮะ ก่อนจากวันนี้อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe กดสั่นกระดิ่งให้ช่อง YouTube ด้วย เป็นกำลังใจให้กับพวกเราง่ายนิดเดียวครับ hashtag เอฟ ซี สามร้อย เป็นกำลังใจให้กับเราได้นะครับ พลังต่างๆในการพิมพ์คอมเมนต์เนี่ยจะทำให้เรา เรียกนะสดชื่น มีกำลังใจในการทำงานครับสำหรับวันนี้ผมแชมป์สามร้อย ไปก่อนฮะ สวัสดีครับ อยากขับ บี เอ็ม i8 ต้องคันนี้ดิ เพราะรถดีมี story แบบนี้ไม่ได้หาง่ายๆครับ